เอาละครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ Bad North ใน EP นี้นะ ผมจะบอกก่อนว่าสำหรับ EP 1 EP ที่แล้วอ่ะผมต้องเล่นใหม่นะเพราะว่าตอนผมเล่นกำลังทำอัดคลิป EP 2 อยู่แล้วมันเสียเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอเล่นใหม่เลยแล้วกันนะ โอเค ผมจะทำเหมือนเดิมนะแต่ว่า ผมจะเพิ่มระดับเป็นระดับ Hard นะ เล่นแบบยากไปเลยเล่นไปได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ ขอเอากองทหารออร์แกนนามอร์แกนนาไปกับ ใครดี อยากได้สีส้ม
Hey. Yep. Hmm?
จะมีไหมน้อ
Yep.
นี่ไง โลแวนเหรอ ไปเราจะเล่นแบบ hard นะสำหรับรอบนี้ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลุยกัน แบบ hard คือยาก ยากแบบยากของ Bad North เลยนะ เราจะมาว่ากันใหม่เลย โอเคสำหรับด่านนี้ ด่านแรกไม่น่าป้องกันอะไรยาก ง่ายๆเลย มาแล้วศัตรู ผมก็ไม่เคยเล่นแบบ hard เหมือนกันนะซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะยากแค่ไหนก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้โหศัตรูมาเยอะเลย เวฟแรกก็มากันสเต็มเลยนะแต่เราจะปักกองทหารไว้ข้างบนนะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะได้เปรียบตอนเราเข้าปะทะ เราจะสู้กับจำนวนที่น้อยกว่านะซึ่งน้อยกว่าแน่นอนอยู่แล้ว เนี่ย เห็นไหมเพราะว่าศัตรูเขาไม่สามารถโถมขึ้นมาได้ทีเดียวทั้งกองเลยนะโอ้ กองนี้เราจะหมดเราขอสลับที่ โอเคลงไปจ้วง ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไม่ต้องถอยตามมาขึ้นมา โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกองทหารก่อนแป๊บหนึ่งโอเคตั้งหลักอย่างนี้ รู้เรื่อง จ้วง จ้วงจ้วงจ้วงเข้าไป จ้วงจ้วงเอาให้หมดเอาให้หมด เราเหลือน้อยมาก เรียบร้อย ผ่านด่านแรกแล้ว21ตัวเลยเหรอสำหรับจาก EP 1โหศัตรูมาเยอะนะได้เหรียญน้อยด้วยดิประเด็นน่ะ จะไหวไหมเนี่ย มาเราไปเริ่มด่าน2กันต่อเลยเพื่อความรวดเร็วนะ ด่านนี้มีบ้านอยู่ข้างล่างข้างบนพร้อมกันโอเค เรายังไม่ได้อัพอะไรมาเลยเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรทางขึ้นมี2ทาง เดี๋ยว ศัตรูมาจากทางไหนเอ่ย มาแล้วกองเรือข้างล่าง2กอง เดี๋ยวเราจะทำการตีกระหนาบเขา อย่างนี้นะวิ่งเข้าซ้ายขวาเลย ของที่1ของที่2โอเค1เป็นสีชมพู2เป็นสีส้ม ทางนู้นก็มา1เข้า2เข้า จ้วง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 โอเคหมด ไปป้องกันทางนู้น2มานี่1มานี่โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งโถมไปเลย โอเค1ถอย2ตั้งรับตรงนี้1ไปทางนู้น โอ้ทางนู้นมาเยอะ2เคลียร์1รอรับตรงนี้2มานี่เร็ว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 ศัตรูมาแล้ว1ฟาดจัดการ ของ2ว่าไง ของ2เคลียร์หมดแล้วทางป้องกันทางนี้1ป้องกันทางนี้1กันทางนี้ไว้2มาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะโถมเข้าไปเลย1 2อย่าให้ศัตรูหนีอย่าให้ศัตรูหนีอย่าให้ศัตรูขึ้นไว้ตามไปเก็บมันอย่าให้มันปา โอเคนึกว่าจะโดนปาไฟแล้วนะเมื่อกี้ รอดตัวไป โอเค7เหรียญ EP นี้เราก็ยังป้องกันบ้านได้อยู่นะไม่ถูกโจมตีและกองทหารเราก็ ยังอยู่ ผมจะขอไปเอากองที่3เลยนะข้างบนนี้ด่านนี้น่าจะยาก เอ๊ะหรือว่าเราลงมานี่ก่อนแล้วค่อยขึ้นไปนี่ดี เพื่อที่จะอัพกองพลเรา เดี๋ยวผมขอลงมาอันนี้ก่อนละกันแต่ว่าก่อนจะไปกันนั้นเราขออัปเกรดก่อนนะ เราจะอัพมอร์แกน่าของเราเป็นพลหอก จัดไปแล้วเราจะลงมาอันนี้ ลงมาเกาะข้างล่างก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยโยกขึ้นไปเกาะข้างบน หวังว่าจะได้ โอเค ด่านนี้ป้องกันยากไหมเอ่ย ข้างหลังไม่มีทางขึ้นทางขึ้นลงมี2ทาง ไหนลองดูซิ กองที่1ของเราเป็นพลหอกนะส่วนกองที่2ของเราเป็นพลประจันบาน เรายังไม่มีนักธนูนะ เราต้องดูว่าศัตรูเราจะมาทางไหน เห็นแล้วเราเห็นศัตรูแล้ว เราจะเอาพลหอกยันไว้พลหอกเนี่ยเขาจะต้องอยู่กับที่เท่านั้นนะเขาไม่สามารถวิ่งจู่โจมได้ เพราะว่า ถ้าเขาวิ่งจู่โจมเขาจะโจมตีไม่ได้แล้วเขาจะถูกพวกนี้สวนตายนะ เราต้องตั้งรับอย่างนี้เลย โอเคเราจะใช้พลหอกตั้งเป็นกำแพงไว้แล้วเอา พลดาบของเราเนี่ยวิ่งไปเคลียร์ศัตรูแทนดาบเราถอยมาให้หอกเราค้ำไว้ โอเค ได้อยู่ได้อยู่เราจะต้องดูว่าศัตรูมามุมอื่นอีกไหม ยังมาอยู่ทางเดิมนะ ตราบใดที่เรือยังขึ้นทางนี้พลหอกเราจะป้องกันด้านหน้านี้ได้หมดเลย โอเค Final Wave แล้ว ผมกลัวศัตรูมาจากมุมขวามากเลยนะ ไม่มีนักธนูมาก็โอเคไป พลดาบเรายืนตรงนี้ จิ้ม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 พลหอกเราเสียไปหนึ่งยังไหวอยู่ เดี๋ยวเราจะเข้าตะลุมบอลเลย มาขึ้นมา หอกง้างรอแล้ว อย่าชนนะเรืออย่าชนนะ ชนมานิดนึงไม่เป็นไรวิ่งพลดาบตะลุมบอล พลหอก support จ้วงเรียบร้อยผ่านครับ เอาไปอีก6เหรียญ สวยงามไปกับศัตรู27ตัว พลหอกนี่ถือว่าใช้งานคุ้มค่ามาก เราหาจุดยืนปักหลักดีๆเนี่ยเราจะคุ้มกันฐานนั้นได้สบายๆเลยนะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะอัปเดตเป็น พลธนู โอเค เรามีพลหอกกับพลธนูแล้วเดี๋ยวแล้วเราก็จะไปเอากองทหารเพิ่มจากด้านบนนี้ โอเค ด่านนี้เหมือนจะกันยากสักหน่อยแต่ว่าเรามี กองทหารเพิ่มแล้วไงเพื่อนๆกอง2เราเป็นธนู ขึ้นไป กอง1เราเป็นพลหอก กอง3เราเป็นนักดาบ เราสามารถฟื้นฟูทหารได้นะ ด้วยการเนี่ยกดที่จำนวนทหารแล้วเรากดตรงนี้ ตีเปลเนี่ย ทหารเราจะวิ่งเข้าบ้านเพื่อไปฟื้นฟูจำนวนได้ พลธนูมายืนตรงนี้ พลหอกขึ้นมากันตรงนี้กันสองทางซ้ายขวา นักดาบ นักดาบนักดาบนักดาบประจำเกาะวิ่งไปกันข้างล่าง อุ๊ย นักธนูเขายิงนักธนูเขายิงถอยก่อนถอยก่อน เก็บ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 โอเค เก็บนักธนูครับ พลหอกลงมายืนประจำที่เอ้ยสั่งผิดสั่งผิด พลหอกลงมายืนที่เดิมนักธนูส่องตรงนั้นไป ส่วนนักดาบของเราเดี๋ยวถ้านักธนูเขาขึ้นฝั่งได้เราจะวิ่งโถมนะจัดไป โอเค ตอนนี้ ผมพยายามจะไม่เสียจำนวนกองรบนะ นักธนูยืนข้างบนพลหอกลงมาข้างล่างนักดาบเตรียม standby ไว้ข้างหลัง โอเคอย่างนี้ ถือว่ายังไม่โหดเท่าไหร่สำหรับด่านนี้ขึ้นมาแล้วจิ้ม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  จิ้มเอ้ย หลบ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 ลูกธนูหลบลูกธนู โอเคนักธนูเข้ามานักธนูแล้วส่อง ส่องไว้ นักดาบลงข้างล่าง เตรียม เข้าปะทะเข้าปะทะเรียบร้อยเข้าปะทะเข้าปะทะเข้าปะทะ พลหอกมาข้างหลัง นักดาบวิ่งมาเก็บนักธนูเรียบร้อย พลหอกยืนนี้นักธนูมานี่นักดาบ standby ข้างล่าง โอเค ยิงเก็บกองนั้นเก็บกองนั้นผมจะไม่เอากองนี้วิ่งเข้าไปโถมตรงนี้นะเพราะว่ามันเสี่ยงมาก เอาแล้วก็ได้เอาก็ได้ เหมือนจะไม่ไหว ถอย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  ถอยให้กองนี้ให้ศัตรูเขาวิ่งขึ้นข้างบนโอเคถ้าเขาวิ่งขึ้นไปเจอพลหอกเรา ไหวแน่นอน โอเคหอกจิ้ม หอกเดินมาหน่อยจิ้มเรียบร้อย ป้องกันได้สมบูรณ์แบบพร้อมกับได้กองทหารประจำเกาะและเหรียญอีก6เหรียญ ยังไม่โหดเท่าไหร่นะ โอเคสำหรับกองที่3เราจะเป็นพลโล่ เดี๋ยวผมต้องจัดตำแหน่งรบก่อน กองที่3เป็น พลโล่ โอเค เราจะไปลุยกันต่อ เกาะนี้มีทหารตระกูลเดียวเหรอ มีดาบโล่ใช่ไหม เกาะนี้มี2เกาะเราอยากจะวิ่งมานี่แล้วลงนี่แล้วไปนี่ หรือจะวิ่งมานี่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 น่าจะ work เรามาเกาะกลางเลยแล้วกัน โอเค เราจะลงไปเกาะกลางนะเพื่อนๆเพื่อที่จะไปเอากองทหารด้านขวาอีกเกาะหนึ่ง อ่าฮะฐานนี้มีบ้านอยู่ข้างบน อยากจะสลับตำแหน่งกันมากเลยแต่มันสลับไม่ได้เลย สลับยังไงวะเนี่ยสลับไม่ได้ช่างมัน ลงเลยแล้วกัน เหมือนเดิมนะคนธนู ประจำป้อมหอคอย คนหอกประจำพื้นที่แคบส่วนนักดาบลงไปข้างล่าง ศัตรูมาจากทางไหนเอ่ย ศัตรูมาจากข้างหลัง ศัตรูวิ่งต้องวิ่งมาทางนี้ใช่ไหม คนหอกวิ่งมานี่ โอเคตั้งหลักไว้ตรงนั้น นักธนูส่องไป ศัตรูมาจากทางไหนอีก เราดูการรบทางนี้ก่อนโอเคตามที่เราคำนวณเมื่อเขาวิ่งมาทางนี้เขาก็จะเสร็จเรา เดี๋ยวเราต้อง คนหอกมานี่ คนหอกถอย ดาบโล่เข้าปะทะ โอเคแล้วตั้งรับนักธนูไว้ คนหอกถอยมา เอ้ยนักธนูยังไม่ต้องถอยคนหอกมานี่ กองนั้นนักธนูจะขึ้นฝั่งแล้ว ดาบโล่เข้าเคลียร์ ฝั่งนู้นก็นักธนูอีกเหรอ ยืนยิง เคลียร์หมดไปแล้วนะ ขึ้นเรือจากทางไหนเอ่ย คนหอกเราขอประจำตรงนี้ก่อนนะ ส่วนดาบโล่เราเดี๋ยวเราวิ่งมานี่ เราจะเตรียมบุกไปเคลียร์นักธนูเขาด้านล่าง นักธนูเราก็เคลียร์ทางได้เยอะแล้วล่ะ โอเค ฟาดจึบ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  คนหอกเราแอบไว้ นักธนูเราเตรียม ดาบโล่เราเตรียมเก็บกองนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บกองนู้นต่อ คนหอกเราจะยืนหักหัวมุมไว้นะนักดาบเคลียร์ เคลียร์ หอกเคลียร์เคลียร์เรียบร้อยหมดครับ สวยงามตามท้องเรื่องไป แบบ hard ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะถ้าเพื่อนๆจัดสรรกองกำลังมาดีๆ โอเคเรายึดเกาะใหญ่ได้แล้ว ต่อไปเหรอ จริงๆผมอยากลงข้างล่างแล้ววิ่งสองเกาะนี้นะ แต่เอาจริงๆเราวิ่งเกาะนี้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราวิ่งเกาะกลางแล้วเราลงมาเกาะรูปธงตรงนี้ ตอนนี้เรามี10ใช่ไหม10 10เราอัพอะไรได้มั่งเอ่ยเราอัพท่าได้ โอเคเราสามารถเทฝนได้เราสามารถสั่งให้ คนหอกพุ่งโจมตีได้แล้วเราหา อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าท่านี้มันทำอะไรได้นะต้องอ่านjumping attack เหรอ น่าจะประมาณว่าโจมตีลงไปตรงนั้นแบบเน้นๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนนี้เป็นการชาร์จนะ เป็นการชาร์จพุ่งเข้าไปแบบวิ่งเข้าไปเสียบอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคนหอก เดี๋ยวผม เอาไปก่อนเลยแล้วกันเอาท่าของคนหอกไปเพราะผมส่วนใหญ่ผมจะใช้หอกเป็นหลักด้วยแหละ เกาะนี้เราไปไม่ได้ซะแล้ว เราบุกเกาะกลางเลย เล่นเกาะใหญ่เลย มาครับ เอาไงดีเนี่ยด่านนี้กันยากเลยนะเอาจริงๆอ่ะ ยากใช้ได้เลยแหละ ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ นักธนูไฟประจำข้างบนก่อนแล้วกัน บ้านที่เราต้องการมี2หลัง3หลัง โอเคคนหอกแต่เราต้องรอศัตรูมาก่อนนะเราถึงจะรู้ว่าเราจะต้องการทางไหน นะฮะนี่ทางนี้ นักธนูอยู่ข้างบน คนหอกวิ่งมาข้างล่าง วิ่งมาตรงนี้ ฮะ นักดาบ จำอัดรูไว้อย่าให้ศัตรูหลุดเข้ามาได้ ศัตรูมาจากทางไหนอีกไหม ไกลไปเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นนะเดี๋ยวซูมเข้าไปนิดโอเคเดี๋ยวไม่เห็นการเข้าปะทะ โอเค คนหอกเอาอยู่ไหมยังเอาอยู่นะ มาตรงนี้ เราจะต้องการเสียบศัตรู กองนั้น นักธนูไม่ได้ทำงานเลยทำงานหน่อย นักดาบเดี๋ยวเรารอ standby วิ่งมานี่เลย วิ่งมา วิ่งมาแล้วเสียบสุดเรียบร้อยนักดาบเคลียร์ตรงนู้น เฮ้ยศัตรูมาจากทางนั้นสองทิศทางยืนประจำหลักตรงนี้ โอเค กองนั้นกลับมานี่เตรียมตั้งรับตรงนี้ไว้ เดี๋ยวเราจะต้องตะลุมบอลกันตรงนี้นะคนหอกตั้งรับกองนู้นไว้ มีนักธนูช่วยอยู่ยังโอเคอยู่โอเคนักดาบนี่เข้าปะทะอุ้ยโดนปาไฟหนึ่งเกาะหนึ่งอัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไหวอยู่โอเค ยืนตั้งรับตรงนี้ไว้ นักธนูยืนตรงนี้เดี๋ยวเราจะสาดกระสุนไปช่วยฝั่งนู้น เอาทั้งธนูลงมาข้างล่างเลยก็ได้มา นักธนูยืนตรงกลางนี่ไว้ ศัตรูเยอะมากศัตรูเยอะมาก ศัตรูเยอะมากศัตรูเยอะมาก เคลียร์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 ออกเคลียร์ออก เคลียร์ออกเคลียร์ออก นักธนูขึ้นข้างบนผลหอกตาม ธนูยืนประจำตรงนี้ นักดาบมานี่ ผลหอกกระเถิบมา เคลียร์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  เคลียร์ศัตรู ชาร์จชาร์จไม่ได้ เคลียร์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 ไป เคลียร์ศัตรูให้หมด บ้านไฟไหม้บ้านไฟไหม้ โอเคยังไหวอยู่ อย่างตะลุมบอลสำหรับแมตช์นี้ โอ้ศัตรูเยอะนะเนี่ยอย่างว่าแหละครับมันเป็นเกาะกลางไงพอมันเป็นเกาะกลางเนี่ย มันจะทำให้เราตะลุมบอลหนักขึ้นนะ โอเค ต่อไปผมจะไปเอา skill ของใครดีเอ่ย ศาสตร์ฝนเหรอศาสตร์ฝนของธนู ไม่เอาเอาอันนี้ดีกว่า ของ skill ของนักดาบนะ คนดาบเราจะเข้ามาเดี๋ยวเราจะลงเกาะล่างเกาะนี้ โอเคเราจะไปเอา อีกกองหนึ่งเป็น4กองทหาร เริ่มกันเลย นักธนูขึ้นข้างบนเรามีกองทหาร4กองมีกองทหารประจำเกาะด้วย ขอคิดแผนก่อนแผนคิดยากมากเลยอ่ะเพื่อนๆตอนเนี้ย เอาจริงนะคิดถ้าไม่ออกเลยเนี่ย ยืนอย่างนี้น่าจะได้ โอเคมีดาบโล่มาทางนั้นดาบโล่เราไป เตรียมเข้าปะทะ นักธนูยิงเสริมไว้ ตัดกำลังศัตรูก่อนนะก่อนที่ศัตรูจะขึ้นถึงแม้จะตัดไม่ได้ก็เหอะ โอเคอย่าให้เขาขึ้นอย่าให้เขาขึ้นอย่าให้เขาขึ้นอย่าให้เขาเข้าไปชิดทางนู้น ทางนู้นตะลุมบอลแล้ว ตะลุมบอลตะลุมบอล ผมขอจะวิ่งไปถึงเคลียร์จบไปแล้ว เตรียมตั้งรับ ข้างหลังยังไม่มีศัตรูมาทางนี้ยืนป้องกันทางนี้ไว้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนอย่าทำอย่างนั้น ตอนนี้ อธิบายไม่ทันเลยเพราะว่าต้องสับเปลี่ยนกลยุทธ์ไปเรื่อยๆ โอเคเคลียร์เคลียร์เข้าปะทะเข้าปะทะ นักธนูไปยืนเก็บเขาดาบโล่เบอร์ไหนแล้วเนี่ยดาบโล่เบอร์3โอเคมานี่ ผลหอกกลับประจำตำแหน่งเดิม เดี๋ยวตอนทางนู้นตรงนั้นขึ้นฝั่งเราจะเข้าไปตะลุมบอลนะ โอเคขึ้นแล้ว จ้วงจ้วงจ้วงเรียบร้อย ธนูเก็บ ดาบโล่เก็บให้หมด เก็บให้หมดอย่าให้หนีอย่าให้รอดไปได้ ดาบโล่ยืนรอเลย ข้างหลังมีศัตรูมา พลหอกยืนค้ำ นักดาบยืนช่วย พลหอกค้ำเอาไว้ เรายังไม่ได้ใช้ skill นี้เลยอ่ะ skill นี้ใช้ยังไงอ่ะเขาไม่ให้ใช้ด้วยอ่ะ มันเหมือนว่าเป็นการโดดลงมาจากที่สูงนะ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปก่อนนี้ มันใช้ได้ไหมใช่จริงๆด้วยมันคือการโดดลงมานะโดดลงมาฟันอะไรประมาณนี้ โอเค นักธนูเราทำไมเหลือแค่นั้นเนี่ย ขอสับเปลี่ยนกันแนวรบนิดนึง โอเคจิ้มไว้จิ้มไว้หอกต้านโล่ไว้ เยี่ยม ฝั่งนู้นขึ้นฝั่งแล้วตะลุมบอล ตะลุมบอลตะลุมบอล เรียบร้อย ร้อยครับด่านนี้โอเคเราป้องกันบ้านได้สมบูรณ์แบบ เยี่ยมได้กองทหารมาด้วย กับอีก8 เหรียญ ฮานิกกองทหารฮานิก ใช่ป่ะ <laughs> ผมไม่แข็งภาษาอังกฤษนะเพื่อนๆถ้าผมพูดผิดไปอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะ skill ดาบโล่ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ใช้เลยนะ แต่ว่ากองดาบโล่เนี่ยสำคัญมากอะจริงๆ เพราะฉะนั้นผมจะเอาดาบโล่เข้าไปอีกกองหนึ่ง โอเค เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มีกองทหาร4กองแล้วนะที่พร้อมรบแล้ว แล้วก็มีเราจะแจงก็คือเราจะมี พลหอก1ธนู1แล้วก็ดาบโล่2นะ โอเคสำหรับ EP นี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกัน EP ต่อไปนะ ผมจะพยายามเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะจบหรือจนกว่าผมจะแพ้นะเพื่อนๆ ยังไงก็ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ติชมใต้คลิปด้วยนะ ยังไงวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย